คู่หูตะลอนชิม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมที่ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ
คู่หู
ตลอนชิมค่ะ
ตลอนชิมค่ะ
วันนี้นะคะดิฉันน้องกระติบนะคะนางสาวพาขวัญแช่นันท์ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขวัญนะคะรุจาภาโฉมประดิษฐ์ค่ะ
ค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามาตอกย้ำความอร่อยอ่าที่ไหนคะพี่ขวัญ
นี่ไงคะ
อ่าป้ายร้านที่ร้านเลอเม
อ่า เริ่มแม่
นั่นเองค่ะ ที่เขาย้อยที่เดิมค่ะเลยอ่าโรงงานนันยางมาประมาณห้าร้อยเมตรนะคะก็จะตั้งอยู่ติดถนนเลยค่ะซึ่งวันนี้เรามีเมนูเด็ดเมนูแนะนำจากพี่แววคนสวย
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เมนูเป็นอาหารประเภทไหนคะน้อง
วันนี้เราจะเอาใจขากินแบบอะไรที่มันชุ่มฉ่ำมันเยอะๆอ่า <laughs> แบบไม่ต้อง
โอ้ ยวันนี้คงจะต้องมีเอ่อเลิกคิดไปก่อนว่าเราจะไม่ลดน้ำหนักวันนี้
ไม่ เรากินเรามีความสุขเดี๋ยวนี้ตอนนี้
วันนี้เราจะมาเพิ่มน้ำหนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ ด้วยเมนูขาหมูเยอรมันนั่นเองค่ะโห
อืมอยากจะรู้แล้วว่าเป็นยังไงค่ะหมูเยอรมัน
ใช่เราไปขั้นตอนดีกว่าค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในครัวกันแล้วอ่าเชฟเจ้าประจำ
ใช่
เอาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับขาหมูเยอรมันอ่ามันต้องเริ่มอะไรยังไงก่อน
ขาหมูเยอรมันตอนนี้เราใช้อยู่ที่น้ำหนัก สามร้อยห้าสิบกรัมสามร้อยห้า สามร้อยห้าสิบกรัมนี่มันก็จะประมาณเป็นเป็นขาหมูเป็นขาหลัง
ขาหลัง
ขาหลังซึ่งจริงๆแล้วเราก็จะเอาไปดองก่อนดองด้วยน้ำส้ม
อ๋อ
นะครับดองด้วยน้ำส้มใบใบเครื่องเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาเอามาต้มครับต้มอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
โอ้ขั้นตอนเยอะมาก
พอชั่วโมงครึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมาขึ้นมาคลีนนี่คลีนให้มันแห้งให้มันความชื้นมันออกให้หมดโดยใช้เราใช้อบก็ได้
อันนี้คือผ่านการอะไรมาบ้างแล้วคะเนี่ยอันเนี้ยหรือว่าอันนี้ยังสดๆอยู่ยังไม่ได้ดอง
อันนี้ อันนี้เราผ่านการดองมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อทำไมเราถึงต้องเอาไปดอง
เพื่อเราจะให้ข้างในมันสุกไม่ให้ข้างในมันสุกและนุ่ม
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราเอาสดๆมาทอดเลยมันก็จะเหนียว
อ๋อเพื่อความนุ่ม
มันก็อ่า และ
ไม่เหนียว
หนังมันก็หนังก็จะไม่กรอบ
อืม
ฉะนั้นเราต้องเอาไปตุ๋นให้มันเปื่อยก่อนดองเสร็จแล้วก็ไปตุ๋นอยู่ประมาณ สองสามชั่วโมงครับ
โอ้ใช้
อืม
พออ่าใช้
เวลา
ใช่
ใช้เวลาแล้วพอตุ๋นเสร็จ
แล้วคราวนี้แสดงว่าขนาดมันก็ต้องหดลง
ใช่ครับ
อ๋อน้ำหนักน้ำหนักก่อนที่มากว่าจะผ่านกระบวนการอะไรเนี่ยค่ะก่อนเท่าไหร่น้ำหนักหายไปเยอะไหม
แล้วแต่ตัวแล้วแต่วัตถุดิบที่เราได้เราจะไปคัดสรรโดยที่ว่าเรา request ว่าต้องเอาครึ่งกิโลสองกิโลไม่ได้เพราะตัวน้ำหนักหมูของวัตถุดิบมันจะมาให้เราไม่ได้ไม่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่นั้นนะพอเราต้มเสร็จอาจจะเป็นสี่โลสามร้อยห้าสิบกรัม นะฮะสี่สี่ร้อยกรัม มันมันก็จะออกลักษณะแบบเออลักษณะแบบนี้
มันก็แล้วแต่อ่าแล้วแต่กันไป พอเรามีการหมักดองมีการต้มแล้วก็เราเอาไปทอดอีกทีหนึ่ง
กรรมวิธีการทอดเราต้อง เจาะหนังมันก่อนมันเหมือน
อ๋อ
ลักษณะคล้ายคล้ายทำหมูกรอบอะครับ
อ๋ออันนี้เรายังไม่ได้เจาะ
อ๋ออันนี้อันนี้
ยางครับยางยางยาง
อ่าใน ขั้นตอนการเจาะหนังก็คือนี่อุปกรณ์เรามีแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ อันนี้อุปกรณ์การเจาะหนังเราก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่มีก็ใช้ส้อมก็ได้ครับส้อมอ่าส้อมเอา
อ๋อ เพื่อเพื่อที่อะไรคะ
ให้หนังมันฟูกรอบขึ้นมาเวลาทอดหนังมันจะฟูกรอบขึ้นมา
อืม เคล็ดลับเราได้เคล็ดลับกันอีกแล้ว
อ่าซึ่งจริง มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นทีนี้บางบางคนเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยต้มไปแบบนี้ไม่สวยเขาก็จะกรีดกรีดเป็นสี่แฉกเวลา
อ๋อให้มันเป็นลายให้มันเป็นรอยริ้ว
พอต้มเสร็จมันก็จะตรงนี้มันจะบานออกมามันก็จะเป็นเหมือนดอกจันอะไรเงี้ย
อ๋อ
บางบางร้านเขาก็ต้มไปแบบนี้เลย มันก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน
คือถ้า ถ้าถ้าเราเราบั้งข้างในก็จะสุกเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ง่ายใช่ มันก็จะง่าย
ก็จะลดขั้นตอนการทอดไปนิดนึง
ลดขั้นตอนในการเออจริงๆแล้ว
แล้วปกติเขากินเขาทานคู่กับอะไรยังไงขาหมูเยอรมัน
แล้วแต่เชฟแล้วแต่ขอแต่ที่ standard ของเราคือเราให้มันบด
อ๋อ
มันบดเราซึ่งจะเป็นมันบดกับผักสลัดและเครื่องเคียงก็จะมีน้ำจิ้มก็จะเป็นพวกน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นซาวเขา ซาวเขานี่ก็จะเป็นคู่กับ standard ของขาหมูเยอรมันคือเราเอาผักกาดขาวเนี่ยไปดองกับน้ำส้ม
อืม
ลักษณะการดองดองของน้ำส้มมันก็จะออกมาเป็นมันก็เหมือนกะหล่ำปีดองครับ
อื
เป็นอาหารของสไตล์เยอรมัน
ม
ซึ่งจริงๆมันก็จะออกเป็นต้อง
อ๋อคือ
standard จริงๆต้องมี sauerkraut ถ้าขาหมูไม่มี sauerkraut ถือว่าไม่ใช่ขาหมูเออใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ผิดแล้วอ่า
นี่จะเสิร์ฟกับมัสตาร์ดก็ได้ถ้า standard คนฝรั่งจริงเขาก็เสิร์ฟกับมัสตาร์ดเขาไม่มีจิ้มแจ่วไม่มีซีฟู้ดแต่นี่เราส่วนมาก
ประยุกต์ให้เข้ากับคนไทย
ใช่ให้เข้าคนไทยมันก็จะมีซีฟู้ดบ้างมีแจ่วบ้างแล้วมี sauerkraut แล้วก็มีซีอิ๊วหวาน
อืม
ซึ่งเป็นของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
เด็กๆก็ทานได้ด้วย
ได้ด้วยครับใช่ได้ด้วยจริงๆแล้วตอนนี้เรามีเริ่มวิธีกรรมวิธีการทำของขาหมูเยอรมันเราก็ใช้ส้อมนะครับจิ้มลงไป
อืม
น่าสนุก
แต่มันก็จะลำบากถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าเป็นนั่นก็จะยากนิดนึง ต่อการจิ้ม มันก็จะลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ พอจิ้มจิ้มให้มันทั่วครับพอเราจิ้มทั่วเสร็จแล้วเราก็ทีนี้เวลาจะทำให้กรอบก็มีกรรมวิธีของให้หนังมันฟูขึ้นมากรอบเราก็ใช้น้ำส้ม
มาทาน
น้ำส้ม
อ่าน้ำส้มมาทาอีกทีหนึ่งซึ่งพอน้ำส้มทาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ตั้งไฟครับตั้งไฟเราจะทอดในน้ำมันที่เบาก่อนเพื่อไล่ความชื้นเออใช่เพื่อไล่ความชื้นของข้างในเนี้ยให้มันค่อยๆสุกค่อยๆสุก
อืม
เวลามันใกล้สุกใกล้แล้วอยู่ก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาที นะอ๋อพอแล้วเราก็พักให้มัน พักให้มันสะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำมันให้มันเย็นลงซอฟหนึ่งอยู่ประมาณสิบห้านาที แล้วเราก็เร่งไฟให้สุดๆเลยนะครับเร่งไฟให้ร้อนจัดๆแล้วเราก็ฉาผิวมันใส่ลงไปประมาณเจ็ดนาทีผิวมันก็จะกรอบฟู
โอ้โห
อ่าใช่
ข้างในก็จะนุ่ม
กรรมวิธีเยอะมากเลยพี่ขวัญโอ้โหเริ่มตั้งแต่การต้องหมักต้องเอาไปตุ๋นต้องไปต้มแล้วก็การทอดก็ไม่ใช่ทอดเฉยๆอีก
ใช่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  ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่
ต้องดูระดับน้ำมันจะไปเจียให้หนังกรอบโอ้โห
ใช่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  ใช่ใช่
เราต้องมีวัดอุณหภูมิน้ำมันไหมคะ
หลากหลายขั้นตอน
น้ำมันอยู่ที่ประมาณไฟถ้าร้อนจะจัดต้องอยู่ในประมาณร้อยแปดสิบองศาขึ้นไปครับ
ให้ให้มันเหมือนควันขึ้นออกมาเลย
อ๋อ
ร้อยแปดสิบองศาขึ้นไปมันถึงเราจะทอดได้เพราะว่าความร้อนของมัน ร้อยแปดสิบสองร้อยห้าสิบเราทอดได้หมดจริงแต่ถ้าเรา ไม่มีอุณหภูมิวัดเราก็ใช้ ดูลักษณะของน้ำมันมันก็จะปุดๆขึ้นมาหน่อยมันก็จะออกลักษณะอ่า
ดูลักษณะน้ำมันว่ามันมีควันขึ้น
ใช่ใช่
ร้อนประมาณที่ว่าพอจะลงไปทำให้หนังมันกรอบ
ครับ ตอนนี้เราทอดกันเลยไหมครับ
อ่ะได้เลย
ได้
อ่าทอดกันเลย
ค่ะต่อเลยค่ะต่อเลย ค่ะขั้นตอนต่อไปอ่ะ
นี่มาถึง ขั้นวิธีการทอดนะครับเราดองน้ำส้มมาเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราเปิด เตาอยู่ในอุณหภูมิ
อ๋อ
อยู่ประมาณร้อยองศาน้ำมันน้ำมันไม่ต้องร้อนจัดนะครับเพราะว่าเราจะไล่ความเย็นของมันไปก่อน
อ๋อคือทอดไม่ต้องน้ำมันร้อนจัดก่อนค่ะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่อยู่ประมาณยี่สิบกว่านาทีครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่
ค่ะ
ใส่หมูลงไปคือน้ำมันต้องท่วมหมูนะครับ
น้ำมันต้องท่วมหมูอ่าเราจะไม่คลุกคลิกในน้ำมันต้องท่วมนะคะเต็มหม้อแล้วเราก็ทอดไฟอ่อนไปก่อน
ครับ ใช่น้ำมันต้องท่วมเพื่อจะมันจะได้ใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็จะทอดกันแล้วค่ะ
เราก็จะใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปแค่ให้น้ำมันมันท่วมลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วกระทุไหมคะเชฟ
มันไม่กระทุเพราะว่าน้ำมันมันไม่ร้อนมันจะค่อยไล่ไล่ไล่ความร้อนลงไปเรื่อย
อันนี้ทอดใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะเชฟ
ๆยี่สิบกว่านาทีถึงสามสิบนาทีครับ
ต้องเราต้องดูไหมต้องดูผิวมันไหม
ต้องไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ความไล่ไล่ความชื้นลงไปเรื่อยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้
แล้วพอสมมติความชื้นออกไปหมดแล้วเราก็ค่อยเร่งไฟ
ใช่ใช่ใช่สมมติว่าเราเราตอนนี้เราก็ทอดไปประมาณยี่สิบยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับเราก็เอาขึ้น นะครับ เราเอาขึ้น เราก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ให้มันเย็น นะครับพักไว้ให้มันเย็น
พักเย็นเสร็จปุ๊บพอเซ็ตตัวก็ค่อยลงไปชา
ลงไปอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อโอ
ลงไปอีกทีหนึ่งเวลาเราลงไปอีกทีเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลา
เรามาดูตอนเสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นยังไง
ครับผม
เชฟเราทำไมเราไม่ไม่หย่อนลงไปเลยโดยที่ไม่มีลวดได้ไหม
เพราะมันจะติดหม้อครับมันจะติดหม้อมันจะติดหม้อผิวเออใช่เวลามันจะได้เราจะทอดให้มัน
อ๋อจะติดหม้อเราต้องคอยยก อ๋อ ก็สงสัยว่าทำไมเชฟจะต้องเอาลวดมาพันใช่
เอาลวดมาพัน
เชือกก็ได้ครับแต่เชือกมันจะขาด
โอ้ใช่ลวดเลยว่า
อ๋อใช่
เออ
ดีที่สุด อันนี้พอเราไล่ความเย็นออกแล้ว อันนี้จะเป็นขั้นตอนไหนแล้วคะ
แต่ทอดให้กรอบครับตอนนี้
ทอดให้กรอบแล้ว แล้วก็เอาตัวขาหมูที่เขาไล่
นี่เราทอดที่เราทอดไปยี่สิบถึงสามสิบนาทีแล้วเสร็จลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
จะได้เป็นลักษณะนี้โอ้โหน่าทาน
อันนี้ก็อันนี้ก็เหลืองน่ากินแล้วนะเนี่ย
อ่า
ใช่
ครับผมทีนี้เราก็จะทอดเลย
อันนี้ก็คือทอดทอดให้ด้านนอกมันกรอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่นี่จะใช้ไฟแรงหน่อยนะคะท่านผู้ชมเพื่อที่จะให้ด้านนอกเนี่ยกรอบแล้วก็ออกมาสวย
แรงแล้วได้เลย
ไฟก็ถ้าใช้ไฟอุณหภูมิก็ประมาณที่สองร้อยองศาได้ไหมคะ
ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยองศา
ร้อยแปด แล้วต้องทอดประมาณเท่าไหร่คะเจ๊ตอนเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อีกกี่นาที
อ่า
ประมาณเจ็ดถึงสิบนาทีครับ
เจ็ดถึงสิบนาที
แล้วต้องคอยคอยคอยกลับมันด้วย
ใช่พอน้ำ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้
เดี๋ยวมันจะมันจะติดก้นกระทะ
อ๋อติดก้นกระทะ
ใช่
เอาก้นหม้อเอาก้นกระทะ
ทอดหมูยังไงไม่ให้ติดกระทะทอดในหม้อ
ใช่
ไม่ใช่
ตอนนี้เชฟเขาก็กำลังอ่าสับอ่ะพริกอ่าพริกไม่ให้ไม่ให้หมูติดกระทะ
ซอยพริก
นี่ก็เป็นขาหมูเยอรมัน ทอดกรอบ นี่ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของทำให้หนังด้านนอกกรอบ
มากรอบสวยงามน่ารับประทาน
ก็ต้องใช้ความชำนาญของเชฟแอนชำนาญคือทำอยู่ทุกวัน
ใช่ค่ะแล้วก็ เพราะว่าตอนเนี้ยไอร้อนมันก็จะแล้วก็ความปะทุของน้ำมันก็ต้องใช้ความ
ใช่
นี่เสร็จแล้วก็จะอยู่ลักษณะนี้เราก็เราก็เล็กๆให้มันเย็นหน่อยครับ
ระมัดระวัง อ่า อันนี้ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับขาหมูเยอรมันสามารถวางจานตกแต่งได้เลยไหม
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมแต่งจานให้ดูทีนึงนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งจานของขาหมูเยอรมันกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับขาหมูเยอรมันของเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจานที่เราจัดเสิร์ฟเลย
ได้ครับเราเสิร์ฟกับมันบดแล้วผักสลัด
นี่มันบดแล้วก็ผักสลัดนะคะ และทานคู่กับซอสตัวนี้เลยค่ะ
ใช
มันจะมีซอสหวาน
่ อ่าอันนี้จิ้มแจ่วอันนี้เป็นซีฟู้ดอันนี้จะเป็นผัก
อ่าแจ่ว ซีฟู้ดอันนี้ก็ผักกาดดอง
เสาเขาครับ
อ่า นั่นเองค่ะ
อันนี้เป็นผักกาดดองเครื่องเคียง
ใช่เลยค่ะ
อลังการมาก
ถึงขั้นตอนการต่อไปแล้วค่ะขอขอบคุณเชฟมากนะ
ทีนี้
ครับ
คะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
ยกไวยกยกไว
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
เอาละค่ะพี่ขวัญถึงขั้นตอนที่หนูชื่นชอบมากที่สุดตั้งแต่มาทำรายการ
อ่า จ้า อาจ้า แหมมาถึงตอนกินใช่ไหมล่ะอืม
<laughs> อ่า ใช่ ก็คือว่า ขาหมูเยอรมันของเรานะคะเสิร์ฟพร้อมกับผักสลัดแล้วก็มันบด
จ้า จ้า
ซึ่งทานคู่กับน้ำจิ้มหลากหลายรสชาติเลยเอามาเริ่มที่
ใช่วันนี้น้ำจิ้ม มีมีกี่ประเภทมีกี่ประเภทวันนี้
น้ำจิ้มแจ่วอ่ามีประมาณ สี่ประเภท
อ่า
โดยเริ่มกันที่แจ่วอีสานเลยค่ะ
อ่าอันนี้น้ำจิ้มแจ่วนะคะน้ำจิ้มแจ่ว
ใช่จิ้มแจ่วก็ใส่ข้าวคั่วสำหรับสาวแซ่บๆใครชอบทานแบบ
แจ่วแจ่วนี่นี่นี่ นี่ รสชาติจะเข้มข้นมาก่นะ
ใช ค่ะ
ก็จะมี อ่าหอมแดงข้าวคั่วอ่าแล้วก็ใส่มะนาว
หอมแดงข้าวคั่ว ใช่
นะคะก็
ตามแจ่วเลย
อ่าจำแจ่วเลย
แล้วก็ซีอิ๊วหวาน
อันนี้ก็จะ เป็นซีอิ๊วหวานที่เด็กๆเด็กๆเขามากินได้นะคนที่ว่า
ใช่ซีอิ๊วดำกับ กับพริกดอง ใช่ค่ะเหมาะสำหรับเด็ก
มีลูกๆมาก็สามารถที่จะ
อืม อ่า
ทานได้นะไอ้นี่ขาหมูเยอรมันก็จะมีน้ำจิ้มให้
อ่าแล้วอันนี้ก็ซีฟู้ดเพื่อตัดเลี่ยนบางคนอาจจะไม่ชอบมันเท่าไหร่ก็เอาซีฟู้ดไปตัดเลี่ยนแล้วก็มีมายองเนสทานคู่กับสลัดนั่นเอง
ค่ะ อ่าใช่ ใช่ ใช่ อ่า วันนี้เรามาแบบอลังการงานสร้างนะวันนี้
ใช่ค่ะ ใหญ่กว่าหน้าหนูก็คือขาหมูเยอรมันเนี่ยแหละค่ะ
จะ <laughs> ใช่แล้ว อ่า
อ่ะ
วันนี้ก็นะตรงหน้าก็ทำให้น้ำลายอืม
ไป ไม่รีรอหรือรอรีหรือรอช้าแต่อย่างใดลุยค่ะ
อ่า อยากกิน ค่ะ เอานะน้องอ่ะ ให้น้องต่อเลย
โอ้ยแต่เนื้อเนื้อของก็จะไม่แข็งนะคะเนื้อจะมีความนุ่ม
ใช่ใช่ข้างในจะนุ่มนุ่ม
เนื่องจากว่าตอนที่เชฟเขาบอกอ่ะเขาก็จะมีการหมักด้วยน้ำส้มสายชูแล้วก็
อ่า ใช่ ใช่ใช่
เอาไปตุ๋นเพื่อที่เวลาเขาไปทอดเนี่ยเนื้อด้านในเนี่ยค่ะเขาก็จะนุ่ม
อืม แต่ข้างนอกก็ยังกรอบอยู่
ใช่เพราะว่ามีการทอดสองรอบ
เพราะว่า ใช่ใช่
ก็มีการทอดเพื่อให้ข้างในสุกแล้วก็ทอดฉ่าอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ให้หนังที่ด้านนอกเนี่ยค่ะได้มีความกรอบมากยิ่งขึ้นอ่า
อืม
หนูลองเป็นสาวแซ่บดีกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวพี่จะลองเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะ
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วแจ่วแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อน
อ่า โอเคซีฟู้ดราดลงไป
นี่ นี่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 เห็นไหมเห็นไหม
นี่ค่ะ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำซึ่งเนื้อเอ่อเนื้อหมูที่เป็นขาหมูเยอรมันที่เอาไปทอดเนี่ยข้างในก็ยังคงความ สด
ใช่มีความเด้งมีความเด้งแม้แม้ว่าเขาจะผ่านการทอดสองรอบจะ
ชุ่มชุ่มฉ่ำของเนื้อเนื้อหมูอยู่ ใช่
แต่เนื้อเขาไม่แห้งเลยนะใช่
เขาก็ไม่แห้งไม่แห้งไม่แห้งแล้วก็
อ่าหนูไม่รีรอ
มองมันชุ่มฉ่ำน้ำอะนะ
อืม
เดี๋ยวพี่ลองชิมมั่งแล้วน้ำจิ้มแจ่วมันจะเข้าไหม อืม
เนื้อนุ่มมาก
อืม มันเข้ากันอะเนื้อมันนุ่มมากอืม
สุดยอดเนื้อนุ่มแล้วก็หนังด้านนอกนี่กรอบแล้วก็หอมอ่ะเวลาของทอดหรือหนังอะไรที่มันโดนน้ำมันมันจะหอมมากเลยพี่แสนค่ะ
ใช่ อืม เนื้อนุ่มไม่กระด้างนะน้อง
อืม ทานคู่กับมันบด
รสชาติเข้า เข้ากันดี ก่อนน้ำจิ้มแจ่ว
ชิมมันบด อืมอืม
อร่อยมาก
มันบดอร่อยนะคะเขาจะมีความคลุกชีสอะแล้วก็หอมชีส
สำหรับ สำหรับท่านที่มี
ทานคู่กับสลัด
น้องๆเด็กๆนะคะลูกๆมาเนี่ย ก็จะทานได้ง่ายเลย
อืม
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะได้ได้มีการ
ใช่ พี่ขวัญลองทานซีอิ๊วหวาน
มาดึงมามาเลยนะ มาเล่นกับหมูอ่ะเหมือนกับมาต้องมาฉีกมาหยิกให้ให้ให้เด็กๆเขาได้มีกิจกรรมทำในเรื่องของการกินขาหมูซึ่งเด็กๆเขาก็จะได้สนุกเขาจะไม่เบื่อนะ
ใช่ ใช่ อื ม นี่
ถ้าเขาได้กินแบบนี้ก็คือเขาได้เล่นด้วยหรือเขาได้เล่นเล่นของเล่นน่ะเออ
ใช่ นี่อันนี้หนัง หนังเขาแบบกรอบแห้งมาก
อันนี้ อันนี้เป็นเนื้อหมู ที่ว่าผ่านการทอดแต่ว่าจะดูสิคะ
ใช่ดูความเลยคะเขาเขาเด้งแล้วเขาฉ่ำน้ำเขาไม่แห้งเลยอันนี้เราจะชิม
เห็นไหม อืม
จิ้มแจ่วสับสาวแซ่บสาวแซ่บต้องใส่หอมแดง
เมื่อกี้เป็นไงซีฟู้ด
เมื่อกี้อร่อยซีฟู้ดอร่อยเลยแบบ
อืม
ตัดเลี่ยนใครที่แบบอ่ะอาจจะอุ้ยน้องพี่ไม่ค่อยถนัดของทอดของมัน
เออ อืม
จิ้มซีฟู้ด ตัดเลี่ยนสุด
เดี๋ยวนะพี่ลอง อ่า อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มหวาน
ๆอืม
สีหวาน อือฮึ
หนังกรอบมาก อืม
นะคะ
ทำโตๆไปเลย
อืม อืม
เด็ด
อืม
ของหนูอ่ะ
อร่อย
มันเป็นหนังใช่ไหมเมื่อกี้กินตรงหนังแล้วจิ้มกับอันเนี้ยที่สุดอ่ะ
อือฮึ อืม นี่ต้องกินกับผักเครื่องเคียงอันนี้จะเป็นผักดองนะคะ
อืม
ก็จะตัดเลี่ยนได้นะคะสำหรับขาหมูเยอรมันก็เอาผักดองก็
ใช่
อืม
ผักดองเขารสชาติเป็นไงคะ
มันไปตัดเลี่ยนอ่ะ ก็จะอร่อย
อ๋อ ก็คือผักกาดดอง
เข้ากันอืม
รสชาติก็จะกรอบแล้วก็อมเปรี้ยว
อืม มีมันบดด้วยนะคะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอืม
มีมันบดด้วย
แต่มันบดหนูชอบมันบดอร่อย
ลองชิมมันบดก่อน อืม มีเด็กๆก็ชอบเล่นนะเนี่ย มันได้สนุกเพลิดเพลินเด็กๆก็จะแบบเพราะว่ามีอะไรได้เล่นอ่ะ
ไม่กินเล่นอย่างเดียว อืม
อืม
อร่อยมาก
อร่อย
คราวนี้ บอกที่ตั้งของร้านนี้ดีกว่า หากท่านใดสนใจที่มาชิมเมนูขาหมูเยอรมันแล้วก็อีกมากมายเลยพี่ขวัญ
ได้ อืม ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งเศสอาหารไทยอืมครัวไทยก็มี
อาหารไทยเราก็มีอืม แล้วที่สำคัญสาวๆพลาดไม่ได้ที่นี่นะนอกจากมีอาอาหาร
อะไรคะ
ต่างชาติแล้วยังมีอาหารไทยอาหารที่เรา ขาดไม่ได้สำหรับผู้หญิง
อะไรอ่ะ คืออะไร อะไรอ่ะ <laughs> หนูขาดหนูขาดไม่ได้ทุกอย่างเพราะหนูชอบกินทุกอย่างคืออะไร
ไอ้ย ยำยำพวกยำพวกส้มตำที่นี่ก็มีขายด้วยนะคะ
อ๋อยำสายแซ่บยำ นอกจากนั้นมีน้ำดื่มด้วยนะคะมีชากาแฟอะไรพร้อม
ใช่มีน้ำดื่ม ใช่ใช่
ก็ชื่อร้านเลอเมนะคะ ถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกสามารถตั้งใน Google Map หรือว่า จีพี
ได้
เอส ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาทางตัวเมืองเพชรบุรีนะคะ
ได้ ใช่
อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ขึ้นกรุงเทพนั่นเองเลย
อืม
โรงงานนันยางมาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ
อยู่ติดถนน
ใช่ ร้านอยู่ติดถนน
แล้วก็ที่สำคัญก็คือระหว่างทางที่มาเขาจะมีป้ายบอกอยู่แล้วนะคะว่าเออใกล้ถึงแล้วนะเลยเลย่มีก็จะมีป้ายอยู่ข้างถนน
ค่ะ ใช อืม
ท่านก็มาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆนะคะก็ไม่ไกลจากตัวเมือง
ค่ะแวะมาชิมลิ้มลองได้ค่ะ
อ่าตัวเมืองเพชรบุรี
ถ้าเกิด
อืม
อยากจะมาเป็นหมู่คณะทางที่ร้านก็รับจัดนะคะ เป็นเป็นห้อง
ใช่
เป็นมีคาราโอเกะมีอะไรก็ทักเข้าไปที่เพจเลอเมแล้วก็สำรองที่นั่งได้เลยค่ะ
ใช่เพราะว่าที่นี่มี ครบเสร็จสรรพที่นี่เลย
ใช่ครบจริงๆค่ะก็คือของคาวของหวานเครื่องดื่มเรียบร้อยเลย
อืม ใช่ มีที่พักให้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ที่มาไกลๆแล้วไม่รู้จะมาทานอาหารที่ไหนนะคะที่นี่จะมีครบเซต
อืม
ตั้งแต่อาหารเครื่องดื่มขนมไปจนที่พักนะคะ
ใช่ ใช่เลยค่ะโอเคอืม
ก็ มากันได้นะคะตรงนี้ไม่ไม่ได้เออไกลจากตัวเมือง นะคะแล้วก็เปิดทุกวัน
ค่ะ
นะคะเปิดทุกวัน วันนี้ก็
อ่ะอยากให้มาลิ้มลองกันค่ะ
เป็นอาหารมื้อหนึ่ง
มันอร่อยจริงๆค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็วัตถุดิบเขาพรีเมียม แล้วก็ขั้นตอนเชฟเขาก็แนะนำเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็เชิญมาลิ้มลองกันนะคะที่ร้านเลอเมค่ะส่วนวันนี้นะคะคู่หูตลอดชิมนะคะพี่ขวัญและน้องกระติ๊บขอลาท่านผู้ชมและผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ